ลองกลุ่มนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยเยอะปวกไก่น้อยจ้ะ นี่แต่ดอกงามๆ สองตะกร้า หลังบ้าน หลังบ้านเช่าบ้านจ้ะ <laughs> หลังบ้านเช่าบ้าน คลิปนี้ เอ เอส เอ็ม อาร์ เก็บเห็ดนะจ๊ะ
Goodbye here.
นี่ค่ะทุกคนผลงานที่ได้วันนี้นะคะ ประเดิมกลุ่มแรกค่ะทุกคนดูอู้สวยมากทุกคนเห็นไหมนู่นขึ้นไปรอบต้นไม้ไปหาพี่หรั่งเลยนะคะ มา ลุยกันเลยค่ะ นี่ ดอกอ่อนๆขาดูขา ขายังเหลืองอยู่ อ่อนๆอ้อๆเลยจ้ะ โอ้นี่สงสัยสัตว์ป่า เขามากินมาแทะนะคะ เนี่ย โอ้ย นี่จ้ะ
Oi,
หืม
you don't hear?
Yeah.
Car.
Maybe them, maybe them, them want to.
Not going there. Must be wrong there.
โอ้ กลุ่มนี้จ้ะพี่น้อง นี่เฉา เลือกเอา ดู แต่ดอกงามๆจ้ะ เบิ่ง นู่นไปนู่นอีก ขึ้นรอบต้นไม้
Yeah.
นี่จ้ะ มาต่อกลุ่มนี้จ้ะ นี่ รอยน้องกวางเหยียบด้วยจ้ะ กวางเหยียบ อุ้ย น้องขาจ้ะ ยุงมาเลยเนาะ จ้า นี่จ้ะ ตรงนี้ไหม ตรงนี้ไหมจ้ะ เบิ่ง อย่างสวย โอ้ย เดี๋ยว หญ้าจ้ะ ยังไม่ได้ดอกแตกจ้ะทำไม่หญ้า ต้องเก็บเอา นี่จ้ะมึงขา โอ้ยอย่างสวยจ้ะ เบิ่งเห็ดมองนี่แม่จ้ะมึง ขึ้นรอบต้นไม้ โอ้ยทุกคนเห็นน้ำจีบอล จ้ะ เฮ้ย นี่อีกจ้ะเนี่ย อุ้ย ทุกคนเห็นกับทิพย์ไหม นี่จ้ะบ้างค่ะ ทิพย์มุดใต้ต้นสนเล็กนะทุกคนนะ ก็เลยจะมุดยาก นี่จ้ะ นู่นพี่หลังเก็บอีกอู้นู่นเห็ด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  ป้าจิโตทุกคน เห็ดป่านี่มีแต่ดอกงามๆจ้ะพี่น้องเจ้าเบิ้ง ดอกงามๆสวยๆจ้ะ โอ้ย เบิ้งเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเด้อจ้ะนี่ อุ้ยขึ้นเป็นกอเป็นกอ เอ้ย ที่ต้องเก็บถนอมขาจังหน่อยเด้อจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ย โอ้ยงามโพด นี่นี่อีกกอหนึ่งจ้ะ
Helvete så.
สวยสวยเห็ดเยอะพร้อมจ้ะ
Har vi gonna fix this också?
เยตมิเกะ
Mm, small.
อุ้ย ดูทุกคน แป๊บเดียวจะเต็มตะกร้าแล้วค่ะเนาะ เต็มตะกร้าแล้วก็เต็มไอ้นั่นแล้วนะคะทุกคนเห็นไหม โอ้ยเห็ด โพดโพจ้ะโพดโพ หลายโพด ทั้งหลายแล้วก็ มีแต่ดอกงามๆจ้ะ พี่น้อง นี่ หลายแล้วก็เป็นกุ้งเป็นก้อน มีแต่ดอกสวยๆจ้าเจ้าเบิง ขา อุ้ย นี่เดี๋ยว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  นู่นอีก กลุ่มหนึ่งอยู่กับพี่หลังนู่น สรุปแล้วป่านี้ยังเยอะเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ยังขึ้นที่เดิมที่เก่าที่เดิมเหมือนเดิมขึ้นเยอะเหมือนเดิมทุกปีเลยค่ะทุกคน เก็บยังไงก็ไม่สูญพันธุ์หรอกทุกคนเอ้ย ทุกคนบอกว่าที่ดราม่ากันอยู่เนาะ เดี๋ยวมันจะสูญพันธุ์นู่นนี่นั่น นี่ ปีที่แล้วที่มาโอ้ยตรงนี้ก็เยอะ ปีนี้มาขึ้นที่เดิม ที่เก่าที่เดิม เหมือนเดิม เยอะ เยอะเหมือนเดิมค่ะ แต่เราไม่ค่อยมีโอกาสได้มาตรงนี้เฉยๆเพราะเราไปแต่ต่างเมืองต่างเมืองเนาะ นี่ป่าของทิพย์ ของปีที่แล้วนะคะ เนี่ย นู่นอีก อุ๊ฟ โอ้ยทุกคนเห็นบ่จ้ะ เนี่ย เห็นเห็ดไหม เห็ดกับใบไม้ สีเหมือนกันค่ะ เนี่ย มองให้ทันนะทุกคนนะ นี่ค่ะ อุ้ย เห็ด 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 ทุกคนเบิ่งกลุ่มนี่จ้ะ สวยสวย เห็ด มา หมาก็เห่าทุกคนเลย แต่ทิศอยู่ในจุดที่ปลอดภัยอยู่ค่ะทุกคน ตรงนี้เขาไม่ล่าค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านคนนะคะ เนี่ย มันอยู่ใกล้บ้านคนเขาไม่ยิงค่ะ เดี๋ยวโอ้ย หมาก็เห่า ว้าว ขึ้นลอกตรงนี้เลยค่ะทุกคน เฮ้ย หลายโพดหลายโพดจ้ะพี่น้อง เก็บเอา เก็บเอา ทิปเต็มไอตะกร้าแป๊บเดียวแล้วจ้ะอันนี้ เห็ด มึงนี่แต่ดอกงามๆจ้ะค่ะเหลืองๆเนี่ย เบิ่ง เปิดทีเดียวอันนี้ดอกเขาอ่อนเปราะบางมากๆเลยเด้อจ้ะ จะต้องหยิบซ้าวเอาซ้าวเอาบ่ได้จ้ะ เขาเขาบ่แข็งแรงจ้ะ เป็นดอกเบบีเนาะ ดอกเล็กดอกเพิ่งเกิดใหม่ๆอ้อๆแบบถนอมค่ะ ต้องเก็บแบบถนอมมากๆเลยจ้ะ เนี่ย ไม่งั้นดอกแตกดอกขาด ป๊อดเห็ดจ้ะ คอยซื้อสองตะกร้าพุ่นเด้อพี่น้อง นี่ปฏิโทนี่จ้ะพี่น้อง นี่ตั้งงามๆจ้ะ เห็ดปวกไก่น้อย <laughs> เฮ้ยหลายโพดหลายโพนี่จ้ะฮะโอ้เห็ด เดี๋ยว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 ไปมาจ้ะ มามามาโอ้ยจ้ะขาเหลืองๆสวยๆเฮ้ยโอ้ยนู่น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 อีกทุกคนไปต่อกลุ่มนู้นค่ะไปจ้ามาต่อตรงนี้จ้าทุกคนนี่นี่เห็ดผึ้งแม่มดนะจ๊ะเกิดขึ้นอยู่ด้วยกันกับเห็ดดำงามค่ะจ้ะเออที่ชอบชอบเห็ดเองนี่อ้อๆจ้ะขาเหลืองๆเฮ้ยเจ้าเบิงเจ้าเบิงโอ้เบิงกลุ่มนี้จ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยเยอะโอ้ยเดี๋ยวหึเย็ดมิเกะโอ้รีบเก็บนะคะทุกคนสาวใดสาวเอาแล้วจ้ะนะโอ้ยเนาะหลายโพดหลายโพดจ้ะพี่น้องมีแต่ดอกงามๆจ้ะที่ปวอดังเพราะมันอยู่ไกลบ้านคนดอกอะหมาหมาสงสัยจะได้ได้ได้กลิ่นคนแปลกหน้ามันเลยเห่านะทุกคนหากินหากินข้างหลังบ้านคน ปลอดภัยเขาไม่ยิงเขาไม่ยิงหรอกค่ะตรงเนี้ยหากินหลังบ้านคนเพราะว่าโอ้ยเห็ดเพราะว่าไม่โดนยิงแน่นอนตรงนี้เขาไม่ยิงมันอยู่บ้านคนค่ะบ้านคนอยู่อาศัยโอ้ย jättemycket det. I see I feel that. I do that.
เดินพอแค่ อุ้ย เห็ด เยอะมากๆทุกคนนี่นี่นี่ มาต่อตรงนี้ว้าย ปฏิโทเห็ดไหมจ้ะ มาคน ปฏิโทจ้ะเบิ้ง มาเจอเบิ้งเห็ดปวกไก่น้อย เห็ดปวกไก่น้อยจ้ะ มีแต่ดอกงามๆ นู่นอีกกลุ่มหนึ่งกับพี่หลัง โอ้ยพ่อใหญ่ ก้มเอาก้มเอา <laughs> ตูดถ่ายตูด นี่จ้ะนี่นี่ มามามาตรงนี้จ้ะ งามคักเห็ด ป๊อดเห็ดนู่นน่ะ นู่นน่ะทุกพี่น้อง ทุกคน ป๊อด ของพี่หลัง ไอ้ลังมาเจ้า สาวเอาสาวเอา โอ้ย ป๊อดเห็ด
Ja.
หลายค่ะ เนาะ เบิ่งเจ้าเบิ่งไอ้ลัง ไอ้ลังเจ้าคือได้เก็บงามแท้ นั่นน่ะ เดี๋ยว โอ้ย หมวกหลุด โอ้ย เห็ดปวกไก่น้อย กลุ่มหนึ่งนะจ๊ะอุ้ย นี่ มุดมันยากโพดยากโพ
Oj, oj, oj. Mera, mer, mer. Lite mera. Ja.
เบิ่งจ้ะ เฮ้ยเบิ่ง ตัวงามๆจ้ะ โอ้ยแต่มันหมุดยากจ้ะพี่น้อง หมุดยาก แต่มันก็คุ้มนะจ๊ะนี่นี่นี่ทุกคน มาตรงนี้จ้ะ นี่ วัดหนึ่งจ้ะ มาต่อต่อต่อ เฮ้ย
Yeah, we must
ปาดเห็ด โอ้ย ปาดเห็ด โพดโพ โพดโพเห็ดนะจ๊ะ
Vad har du korgar då? Inte video.
เย้
Mm.
โอ้ย มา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  ต่อ สองตะกร้า นู่นนู่นนู่นทุกคน โอ้ยนู่นค่ะทุกคนไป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 กลุ่มนู้นค่ะเพียบเห็ด ตัวนี้จ้ะ โอ้ดังบ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง ที่ไม่เก็บเห็ดไอ้ หลังบ้าน หลังบ้านชาวบ้านจ้ะ <laughs> หลังบ้านชาวบ้าน ฝรั่งเพิ่นบ่เก็บเด้อจ้ะแต่เพิ่นก็บ่หวงหรอกจ้ะ มันเป็นป่าแบบ เก็บได้จ้ะ มาเก็บทุกปีจ้ะ ป่าเนี้ย หมามันเห่าอะไรนักหนา โอ้ย ไปกะย่านย่าน ทิพก็กลัวอยู่นะทุกคน หมามันเห่า มันเจอสัตว์ป่าหรือเปล่า โอ้ย จ้ะ โอ้ย หลุดเฟรม นี่จ้ะ นี่ เก็บแบบรีบๆจ้ะ นี่ นู่นน่ะเห็ดป้าที่โถ โอ้โหนี่ได้เนี่ย ไปจังเดี๋ยวล่ะ ทุกคน นี่จ้ะ คลิปนี้ เอ เอส เอ็ม อาร์ เก็บเห็ดนะจ๊ะ เอ เอส เอ็ม อาร์ เก็บเห็ดนะจ๊ะทุกคนนะ พูดเบาๆนะ มันเห่าไม่หยุดเลยทุกคนเลย จ้ะ ขา เห็ด นี่จ้ะเบิ่งขา ปาดเห็ด ดอกใหญ่ๆจ้ะ เบิ่ง อุ้ย เดี๋ยว ทุกคนเห็นบ่ อุ้ยเน่าจ้ะเน่า เห็ดเน่าจ้ะ จ้าทุกคน โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง ขาจ้ะ โอ้ย พี่ เดี๋ยว นี่อีก ทุกคนเห็นกับทิพย์บ่นี่ จ้ะ เดี๋ยว นี่ร้อยกวางมัด ร้อยกวางแล้วจ้ะ ร้อยกวางหรือร้อยอะไรไม่รู้นี่ ที่พามุด มุดจ้ะ มุดจ้ะมุด ปาดนั่นน่ะ อะไรนั่นน่ะ ปืด นี่จ้ะ ขาไหมจ้า บัง ขา เดี๋ยว มันนะ เป็นสายเป็นสาย อุ้ยเห็ด เอสซิง นั่นจ้ะ เป็นเส้นเป็นสายจ้ะพี่น้อง หลายโพดหลายโพด เห็นเห็ดนั่นที่บ่ มา โอ้ย ทีเดียวเลยจ้ะ ไป นี่แม่จ้ะ พืด เห็ดแม่ โพดโพ เบิ่งมองเห็ดนี่จ้ะ เป็นกุ้ง สวย นี่ โน่นอีกโน่นอีก นี่ ขายาวๆ หยุมจ้ะ อืม Yeah.
Goodbye here.
นี่ค่ะทุกคนผลงานที่ได้วันนี้นะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ป่านี้ ค่ะ ก่อนจบคลิปทิปก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ เอสริง
ขอบคุณครับ Thank you for watching.
บ๊ายบาย
Bye bye. Very nice.
ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย